ในการทำ Home Studio Live ที่เป็นการไลฟ์ผ่านโปรแกรม Zoom มันจะเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ไว้ไลฟ์ขายของนะครับ จะเป็นไลฟ์สำหรับการสอนอุปกรณ์ตัวที่ 1 ที่เราต้องมีคือเรื่องของคอมพิวเตอร์กล้อง เกิดใครอยากได้ภาพสวยๆไลฟ์แล้วแบบล่าชัดหลังเบลอหลังละลาย ต้องเป็นกล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะ เราไม่อยากให้พวกการตั้งค่ามันขึ้นไปบนโปรแกรมที่เรากำลังไลฟ์เราก็ต้องเลือกกล้องที่มันเป็น Clean HDMI เราต้องมีตัว Capture Card เพื่อแปลงสัญญาณ
ภาพจากตัวกล้องเนี่ยเข้ามาที่ตัวกล่อง Capture ครับแล้วก็ส่งออกไปที่คอมพิวเตอร์ของเราเป็น USB
กล้องแต่ละตัวเนี่ยพอร์ต HDMI จะไม่เหมือนกันดูกล้องของเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็น HDMI แบบไหน เสียงเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายแบบมากเลย ไมค์ wireless ซึ่งเราติดได้เลย ไม่ว่าเราจะย้ายไปตรงไหน สามารถที่จะพูดฟังได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยไฟสตูดิโอนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นพอเป็นไฟสตูดิโอแบบนี้เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายที่ไปตามจุดต่างๆ ได้ เราก็สามารถที่จะหามุมจัดแสงได้เลยขาตั้งกล้องไปวางตามจุดต่างๆ ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปถือ